ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดีที่บ้านศรีสมบูรณ์นะครับ ศรีสมบูรณ์ตำบลโคกขมิ้นนะครับอำเภอพลับพลาชัยบุรีรัมย์พี่น้องน้ำลงครับน้ำลง น้ำลงก็เงียบกริบไม่มีผู้ไม่มีคนเลยครับผม แต่วันนี้มีแนวแท้ครับ <laughs> มีแนวเดี๋ยวจะพาไปดูเขายกเอ่อ มันจะเป็นตุ้มหรือมั้งพี่น้องเปรตเปรต <laughs> จากเขมรที่ผมเคยถ่ายเปรตเปรตนะไปอยู่ตรงนี้ด้านหลังผมเนี่ย เดี๋ยวจะไปดูครับว่า เขายกแล้วมีลุ้นไหมเขายกยังไงนะเพราะว่าเขาดักแต่ดักไว้เมื่อเช้าตอนนี้ก็ ประมาณบ่ายสองโมงกว่านะครับเดี๋ยวจะไปดูกันพี่น้องเพราะว่าตรงนี้ไม่มีคนหาปลาแล้วตกเบ็ดอะไรไม่มีครับเงียบกริบน้ำลงเดี๋ยวไปดูกันครับผม มาแล้วครับพี่น้องอ่าไปแล้ว จะไปหาดูกันครับ เขาใส่แบบไหน เราใส่ในน้ำจริงๆ เคยถ่ายแต่ตอนสาธิตให้ดูครับ จะใส่เมื่อตอนเช้า นี่ไปดูประมาณอันนี้เกือบบ่ายสามโมงแล้วครับ น้ำลงเยอะมากพี่น้อง ดูครับ ตรงนี้น้ำ ท่วมข้าวเสียหายนี่ตอนเยอะเกือบปริมปริมนี้แหละครับท่วมนี้บ้างนี่ นี่ครับร่องรอย มาดูกันครับ กับการดักเปรตดักเปรต มีปลาเข้าให้ไหม ช่วงบ่ายๆลมเงียบหน่อยครับช่วงเช้าลมแรงพี่น้อง โอ้ น้องเอ้ยของแซ่บของแซ่บนี่ครับ โอ้ว้าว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 ไก่สุกแล้วหามหามแล้ว เล็บแมวเล็บแมว เดินตามป่าตามห้วยก็เจอนี่เจอนู่นแหละพี่น้อง ไหนไปตรงไหนเนาะ โอ้นี่ไงครับมีทางซิกแซก นะครับด้านล่างที่น้ำไหลมามันจะเป็นอย่างนี้แหละพี่น้อง เป็นห้วยเป็นคลอง ยาวๆ โอ้ นี่ถ้าโยนปุ่มเนาะ โยนปุ่มวานแหนะโอ้ เบ็ดราวพี่น้องเบ็ดราว ใส่จะถูกปลาใหญ่บ้างแหละเบ็ดราว เนาะ เดินไปเรื่อยๆพี่น้องเอาบรรยากาศครับเอาบรรยากาศ เข้าป่าก็ต้องดูป่าดูนาดูไร่ โอ้น่าจะไกลอยู่ครับไปเรื่อยๆเอา โอ้พี่น้องบรรยากาศครับ ดำคล่องเดิมนะ ซาซีมซะเลยจ้ะ ต้น ต้นตะเบง มั้ง <laughs> ชื่อ เยอะพี่น้องเรียกไม่ค่อยจะถูกหรอก โอ้โห เนี่ยบรรยากาศริมห้วยนะพี่น้อง แอบดูแล้วแกแอบดูแล้ว มันก็นี่คันราโนลกูน
จ้ะ
โอ้อันนี้ของเก่าครับของเก่า
ចូលទេ
แอบดูก่อนพี่น้อง โอ้เห็นไตรแปะๆเถอะ
នេះទៅច្រើន
โอ้ปลาน้อยมาอยู่เต็มเลยครับ น้องดูวิธีการใส่ด้วยครับเนาะ เขาจะปิดหัวด้านบน เอาไม้ปักมัดไว้ เอาฮึบ เอาไม้เจาะรวนไว้ให้ อุดรูข้างล่างมาแล้วครับ เอามาดูนี่พี่น้อง วิธีการยกเปรต มีไหมมี มีลุ้นไหม
เราลงแน่น
เฮ้ย
เราโน่นลงแน่นฮะ
เฮ้ เพรเพร
โจแล้วก็น่าโจ
ประมาณตู้หรือเปรเปรมั้ง
ตั้งเฮ้ย
เฮ้ยพี่น้องดูครับดู นี่ครับ มดแดงเหลือเยอะเลย มันไม่ค่อยเข้าครับ อันที่หนึ่ง นี่ครับจะใส่น้ำประมาณนี้พี่น้อง ประมาณสี่สิบเซน นะจะไปดูอันที่สองกันครับ นี่ของจริงพี่น้องของจริงการใส่ใส่อย่างนี้แหละ ใส่แล้วก็ยกกู้ อันที่สองอาจจะติดเยอะก็ได้
อ๋อว่าผมโจรนะ
นี่พี่น้อง เตรียมไปอุดอุดตูด <laughs> อุดปาก เอาหาอยู่หากินบ้านร้านบ้านเราพี่น้องวิถีชีวิต หาอยู่หากินนี้นะหาปูหาปลา หวานแหดักตุ้มดักเปรต ตรงไหนเนาะตรงไหนเนาะ อ๋อน่ะ โอ้โหตรงนี้เป็นทุ่งนา อ๋อห้วยมันโค้งๆพี่น้อง คลองมันโค้งๆครับ เอาเดี๋ยวไปดูที่คลองกันเลยครับโอ้ ตกหลุม โอ้บรรยากาศ บรรยากาศช่างอบอุ่นเหลือเกินพี่น้อง นี่ครับน้ำมันไหลวนๆอ้อมๆกันมา ฮึบ ชึบชึบชึบ มองได้มองได้ ฟังเสียงนะจะมีเสียงเปราะแปะเปราะแปะ
โอ้ กราวหรอเนี่ย
โอ้มันอยู่แต่ข้างนอกพี่น้องเต็มเลยดู ดูครับ อยู่ข้างนอกกันเต็ม อ้าวนี่แหละครับวิธียก ปิด ปิดก้นแล้วครับปิดรู
อยากเนี่ย
อ๋อแต่ในที่โล่งๆน้ำนิ่งๆหน่อย มีเสียงแพร่ไหม
เราเราลองเล่น
ไอ้ยะไอ้ยะ
โจรกับมือ
ได้ยินเสียง เข้าเมื่อกี้ไหมเข้าเมื่อกี้ไหมพี่น้อง สนามเจียงเนี่ยนี่ โอ้เยอะกว่าครับพี่น้องเออดูครับเยอะกว่าเมื่อกี้อีก <laughs> นี่ตัวทัดทัดแต่เริ่มทัดฮะ
ว่าไปโจร มึงเป็นไง
จะบอกถ้าเข้าอันนี้ถือว่าน้อยมากปกติจะเยอะกว่านี้อีกครับประมาณสัก อ่ะ สี่ห้าเท่านู่นเลย โอ้
โจรจะจ้องดักนี่จ้องเจิม
นี่ครับบรรยากาศพี่น้องนี่ครับมา ดักตุ้มดักเปรต ผมไม่รู้ไม่รู้เขาเรียกอะไรเนี่ยนะครับใครรู้คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าสิ่งเนี้ยเขาเรียกอะไร เดี๋ยวไปดูตอนจะเทปลานะครับเดี๋ยวกลับไปนู่นคืนพี่น้องไปที่น้ำไหลที่ไฟ มาเทรวมกันพี่น้องนี่ เลอะนี่จะบาดมือแต่ นี่พี่น้องเวลาเขาเนี่ยเขาจะอุดรูตรงนี้แหละนี่ ไม่งั้นเดี๋ยวปลามันล่วงลง ก่อนจะไปยก ทั้งวันนะครับใส่แต่เช้าพี่น้องจะบ่ายสองโมงสามโมง นี่ครับ รวมกันก็ ไปต้มแล้วครับทั้งปลาทั้งมดแดงครับ <laughs> ต้มด้วยกันเลยพี่น้อง ใส่แค่เครื่องไปก็แซ่บแล้ว ว้า มาถึงแล้วพี่น้อง เดินสะหอบเหมือนกันครับ นี่เราจะได้ดูว่าปลาทั้งหมดประมาณไหน ตักน้ำมาล้างก่อนพี่น้อง มดแดงมดแดง ก้อยพร้อมเลยครับ เดินมาเมื่อกี้มีคนเขาบอกว่า ก้อยเลยก้อยเลยมีทั้งปลาทั้งมดแดงอยู่คู่กัน เดี๋ยวครับเดี๋ยวจะแยกปลาให้ดู ได้หนึ่งต้ม <laughs> เอาเครื่องใส่เลย ต้มน้ำร้อน เรียบร้อยครับ ก็ได้ต้มเลยแหละพี่น้อง มันบังกับมดแดง เมื่อกี้มองเหมือนไม่ค่อยเยอะ นี่เราดูอ่ะ ครอบครัวหนึ่งสี่คนประมาณนี้ต้มได้หนึ่งหม้อก็สด ต้มปลาต่างหากครับต้มมดแดงต่างหากครับ
ตรงเมียกัน
ต้มแยกกันครับ
เงยที่เปรต เออ
สองเปรตสองเปรต อย่างนี้มันน่าจะเข้ากับนอกไข่อย่างนี้อยู่ นี่ครับ อ่าเรียบร้อยดีพี่น้องเปรตสองอันเนี่ย <laughs> พอได้อยู่ครับเอาไปวางวางไว้ เย็นไปยกวางเช้ายกเย็น อ่าก็วันนี้ได้พาไปดูวิธีการดักนะครับดักเปรตดักเปรต วันนี้เงียบเงียบสงัดพี่น้อง <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เออวันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับตายายหายไปไหนหมดไปขุดมันหมดแล้วบ้าง เอาแค่นี้แหละครับผม ทิ้งท้ายนิดนึงครับคลิปก่อนมีบางท่านบอกว่าไม่ได้ถ่ายทางเข้าให้ดูว่ามันเป็นยังไง นี่ครับทางเข้าอยู่ข้างล่างนะครับอันนี้ก็ด้านบน นี่พี่น้อง เดี๋ยวให้ดูว่าทางเข้ามันเป็นยังไง นี่ครับ ทางเข้ามันเป็นจังซี่เด้อครับนี่พี่น้อง นี่แล้วเรา เมื่อกี้ที่ผมว่าเอาใบไม้ไปอุดเนี้ยคือลงไปปุ๊บเอาใบไม้จุกปิดก่อน กันปะเฮ้ย